สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ Cat Atitiya ค่ะ Jaymart Miss Mobile Thailand 2019 ค่ะ และ Huawei Watch Fit และวันนี้แคทจะมาฟิตกับ Huawei Watch Fit ค่ะ ที่ Fitness First Platinum T1 Building นั่นเองค่ะ
ขออนุญาตวัดอุณหภูมินะครับ
เรียบร้อย เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ Huawei Watch Fit กันดีกว่าค่ะ กับฟีเจอร์แรกค่ะ Huawei To Sleep 2.0 นั่นเองนะคะ เป็นระบบติดตามคุณภาพการนอนหลับของคุณได้อย่างแม่นยำเพื่อที่ว่าเราจะเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายของคุณได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ถัดไปกันดีกว่าค่ะ กับ 12 Animate Fitness Course นะคะ เราสามารถที่จะยืดเส้นยืดสายนะคะ ตามเทรนเนอร์แบบแอนิเมชันได้ จะช่วยให้คุณเนี่ยออกกำลังกายได้ถูกวิธีด้วยนะคะ แล้วก็นับจังหวะให้คุณไปพร้อม ๆ กันด้วย ฟีเจอร์ถัดไปค่ะกับ 96 Workout Mode นะคะ เป็นโหมดที่คุณเนี่ยปลดปล่อยศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เช่น Weight Training วิ่ง ต่อยมวย และกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ มี Built-in GPS ค่ะ สามารถตรวจจับระยะทางได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ ฟีเจอร์ถัดไปค่ะ Huawei TruSeen 4.0 นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบเรียลไทม์พร้อมกับการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้ปรับดูแลรักษาสุขภาพของคุณได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ และที่เก๋กว่านั้น ยังสามารถที่จะกันน้ำได้ลึกถึง 50 เมตรกันเลยทีเดียว ความโดดเด่นของ Huawei Watch Fit อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมีหน้าจอ AMOLED ค่ะ สีสันสดใสขนาด 1.64 นิ้วค่ะ ที่คมชัดระดับ HD ช่วยทำให้คุณนะคะ ไม่พลาดทุกข้อความสำคัญ ตัวสายเนี่ยมีผิวสัมผัสที่นุ่มสบาย สวมใส่ง่ายเหมาะทุกกิจกรรมของคุณจริง ๆ เลยค่ะ มาพร้อมกันนะคะถึง 4 สี 4 สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Sakura Pink Mint Green ค่ะ Cantaloupe Orange นะคะ และ Graphite Black ค่ะ ต้องบอกว่า Huawei Watch Fit มีแบตที่อึดทนนานใช้ได้ถึง 10 วัน สามารถชาร์จได้เร็วชาร์จเพียงแค่ 5 นาทีก็สามารถอยู่ได้ตลอดทั้งวันแล้วค่ะ ฟีเจอร์ถัดไปค่ะ Huawei To Relax ค่ะ จะช่วยตรวจสอบระดับความเครียดของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเมื่อคุณนะคะ เริ่มมีความวิตกกังวล ฟีเจอร์นี้นะคะ จะแจ้งเตือนเพื่อให้คุณปรับการหายใจให้เป็นปกติ ซึ่งจะช่วยคุณผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Huawei Health นะคะ ได้ทุกช่องทาง ทั้ง Huawei App Gallery ค่ะ App Store และ Google Play ค่ะ และเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 5.0 หรือ iOS 9.0 ขึ้นไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Huawei Watch Fit เรียกได้ว่าเหมาะทั้งคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือคนที่กำลังจะเริ่มออกกำลังกาย และอยากมีเทรนเนอร์รู้ใจมาดูแลคุณ ขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ยืนหนึ่งเรื่องความฟิตกับ Huawei Watch Fit วันนี้นะคะ แคทขอตัวไปฟิตกับ Huawei Watch Fit ต่อก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ